นะตั้งอย่างนี้พี่ยานะสี่ห้าองศาจากหูลงมานะ
ค่ะ ค่ะ
ลงเฉียงเลยเนี่ยให้ให้อยู่จุดทุยอย่างเนี้ย
ค่ะ
ข้างนี้ก็สี่ห้าดูก่อนนะเอาซ้ายก่อนเนาะตัดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มด้านล่างขึ้นเลยถ้าเราอยากให้สั้นเราก็หวีต่ำลง ถ้าอยากให้ยาวยกหวีสูงเนี่ยอันนี้กลางๆเนาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ตัดเลยครับตัดตรงๆเลยนะ
จ้ะ
อ่าเขี่ยลงเห็นไหมครับ
โอ้ค่ะ
เราค่อยมาไล่เก็บทีหลังนิดนึงไล่ลง ลงไป ได้แล้วนะข้างหนึ่งมาข้างนี้ครับทีนี้ เอาข้างนี้ก็ตั้งสี่ห้าเหมือนกันครับยกขึ้นข้างล่างๆเลย เดี๋ยวนะไล่ผมไปข้างหน้าก่อน ตรงนี้โอเคคุณใจหันหน้าให้ลูกหันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
ขอบคุณครับพี่ชัย
โอเคครับ
ยัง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 
ยกขึ้นเหมือนเดิม ตั้งสี่ห้าองศาตัด
ค่ะโอ้โห
หวด หุย ตัดเลยวับ
ตัดเลย
ตัดเลยวับ
ว้าว
หายไปเลยนั่น
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นลายออกสวยๆทีนี้เราก็มาไล่อย่างนี้ต่อครับหวีขึ้นมาเชื่อมยกขึ้นมาเชื่อมครับ
โอ้สวยจริงด้วย อ่า
เข้าขวาไว้พี่ยา
อ่าค่ะ
อืมไล่ขึ้น
พยายามเข้าขวามืออาจารย์ไว้
อ่าโอเค
ยกขึ้นเราต้องการให้บางเราย้ำได้ครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
นิดเดียวเห็นไหม ไปมาแต่งอีกรอบนึง
เฮ้ยตายแล้วพี่ชัยเที่ยงแล้ว
โอ้โห
อืม แล้วด้านบนยกขึ้น โน้มออกตัดเหมือนเดิม สี่ห้า อันนี้ยกขึ้น ตัดเลย นิดเดียว ยกขึ้น โน้มสี่ห้าออกมาจากศีรษะนะตัดเลยครับ
ค่ะค่ะ
ไก่ไม่ได้แต่ง ตัดเหมือนเดิมตัด
มามา พ่อคะ
อืม
อืม
สวยเจี๊ยบเลยดีใจหวานเจี๊ยบงานเนี้ย
พ่ออยากให้คุณพ่อลองไอ้เนี่ย เจเจถ้าเกิดเจเจอยากไว้หน้าม้าเจเจต้องไว้ผมสั้น
นั่น
เออ
จริงไว้ผมยาวก็ได้แล้วก็ตัดหน้ามามันมีอยู่ยุคนึง
เสร็จแล้วกรรไกรคู่
โอ้สุดยอดเลยมะ
ต่อไปกรรไกรเดี่ยวนิดนึงนะแต่งความบางตรงนี้นี่ลูก ตรงนี้ขวัญเขาเอมีมีขวัญมาข้างๆต่อนิดนึง
ค่ะใช่ข้างล่างเขามีขอนหน่อย เป็นเหมือนเต่าน้อยอยู่ข้างล่าง
อย่างนี้คือ ใช่ แล้วเปล่าเหรอ
ตรงนี้หน่อยนะ ดึงออกไปไหม ต่อไปให้ตัดกันเลย
ไม่ผมตั้งใจอยู่นะ
โอ้เขายอมนั่งนิ่งๆนะเนี่ยวัน
ว่าง
เก่งเนาะ
นี้เก่งมากอ่ะ
คุยให้
โอ้
ถ้าเสาร์ถ้ารู้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้พี่ชัยอยู่ใช่ไหมผมมีเพื่อนอีกคนนึงเออแกเป็นครู
ไล่ไปไป
แกเป็นครูอยู่บ้านวังดิน เออ ถ้าเผื่อนะหนูเอาติดรถมา ติดรถมาแล้วมาให้พี่ชัยตัดพี่ชัยจะได้ฝึกมือด้วย เพราะว่าไอ้เจ้านั่นอ่ะมันก็ชอบมาให้ผมตัดตอนที่ผมเรียนตัดกับอาจารย์ผมก็ได้เขานั่นแหละเป็นคนให้
แต่แต่อยู่นี่ผมก็ไปตัดหัว
ข้างนี้หน่อย
อาจารย์เรียกเข้ามาให้เขา
โอ้โห
มาตรงนี้หัวสองหัวแล้วไปตัด
โอ้โหสวยมากเลยอาใจ
สวยยังสวยยังครับ แอมเลย โอ้ได้ตัดหัว
สวยแจ่มเลยอ่ะ
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย อยู่กับลุงมาเป็นปีแล้วไม่เคยตัดผมให้เลย
สวยแจ่มเลยอ่ะ
เมื่อวาน
อืมเป็นโกโกวาเลยวันเนี้ย
ให้แต่ช่างต่อตัดใช่ไหม
ดิ้นจนผ้านั่น
น่ะแสบมาอีกแล้วนั่น
เมื่อวานตอนเย็น
ใช่แสบมาแล้วนั่น
เป็นโกโกวาน้อยเลยงานเนี้ย
<laughs>
หนูชอบเป็นโกโกวา
เดี๋ยว
อืม โอ้โห สวยกิ๊บเลยงานเนี้ย
อันนี้ปอเหรอครับที่ดินต่อ
อนุบาลสาม
แม่ตัดไม่เท่ากันจานเปียกตัดแป๊บเดียวเท่ากันเลยใจ
เดี๋ยวกันเอาเอาเอาใดนิดนึงได้แล้ว
ได้ค่ะ
เอา